เดี๋ยววันขอแวะเก็บเห็ดดำก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้เอง I find black Kantarell two มีเห็ดดำด้วย แวะเก็บก่อน อันนี้ก็สวยเป็นดอกไม้เชียว ที่เราเคยไปตามหาหลายที่แล้วมันไม่เกิดค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้คือ สวยถูกใจเนาะ เห็ดดำทรงดอกไม้ค่ะ สวยค่ะทุกคน อันนี้เรียกว่าทรงดอกไม้ แวะเก็บเห็ดดำด้วยทุกคน เก็บรวมกันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันต้องไปคัดใบสนออกอยู่ดีค่ะ แต่เราจะตัดรากไปให้เรียบร้อยเพื่อ ไม่ต้องไปทำความสะอาดที่บ้านนานนะคะทุกคน มีดอกอ่าที่มันเน่าด้วย ทุกคนว่าจะไม่เก็บเห็ดดำ มาเจอแบบนี้ก็ อดใจไม่อยู่เด้อ งามมาก ถ้าเจอเป็นกลุ่มก็เก็บนะคะ บังกล้องไหม ก็ต้องขออภัยนะคะ มุม มุมรีบๆเฝ้าๆมันจะไม่ค่อยได้สวยทุกคน โหทุกคน จุดนี้เราเคยเก็บไปแล้วนะคะ อันนี้เขาเกิดอีกรอบหนึ่ง ดูค่ะ โอ้ แม่เจ้า เห็ดเหลือง เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เราต้องเดินกลับไปเทใส่ถุงแล้วค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยววันให้ชมนะคะ ก็วันเก็บบ้างไม่เก็บบ้างค่ะสำหรับเห็ดดำ นี่จ้า อันนี้คือทั้งเหลืองทั้งดำค่ะ เต็มอีกหนึ่งตะกร้าแล้วจ้า อยากจะบอกว่า เห็ดจ้า ฉันไม่ไหวแล้ว <laughs> ทุกคน แต่ถ้าเจอสวยแบบนี้ก็ เฮ้ย หนักมาก เจอสวยแบบนี้ก็เก็บจ้า เห็ดดำ สวย บานเป็นดอกไม้เลย ได้พักเหนื่อยไปด้วยนะคะ อืม ดูค่ะ เจอเห็ดดำขาสวยๆก็แวะเก็บหน่อยค่ะ ตะกร้านี้ก็เหลืองดำปนกันไปเลยค่ะ โห ตรงนี้ขึ้นเป็นดงทุกคน เดี๋ยวรอลงไปเก็บข้างล่างนะคะ แล้วดอกสวยมากๆเห็ดดำขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ สวยมาก <laughs> ไม่อยากตั้งกล้องเยอะ ใช้หมุนเอา มุมกล้องโอเคไหม ก็ อภัยให้น้องนะคะ น้องรีบแล้ว สวยทั้งเห็ดเหลืองเห็ดดำเลยค่ะทุกคน เราเดินมาถุงมาถึงถุงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินออกซึ่งมีอีกสองสามจุดค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกคน เราไปชมคลิปหน้ากันต่อเลยค่ะ ลุ้นตรงทางออกค่ะ มันออกมาถึงตะกร้าแล้วนะคะ เรามี หนึ่งตะกร้าเต็มๆ <laughs> หนักมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งถุงมันจะเอาสองตะกร้านี้รวมกัน แล้วเราก็จะเดิน ออกไปที่จักรยานก่อนแล้วค่อยเข้ามาเอาอีกหนึ่งถุงค่ะทุกคน เพราะว่ามันหนักมากเลย เราจะไม่ไหวเอา อันนี้มันเป็นเห็ดดำเนาะ ไม่อยากปนกันตอนนี้ค่ะ ทำไงดี ไปจ้า ทุกคน หนักๆ จุกๆ วันนี้